สวัสดีครับผมโฟล์ค-ฐิติพัฒณ์ครับ
ผมภัทร-ณภัทร นวเกื้อสุนทรครับ
สำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับการเปิดตัวในฐานะ
ก็สำหรับวันนี้ก็รู้สึกจริงๆก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับเพราะว่าพรรคการเมืองเราเป็นพรรคการเมือง ใหม่มากๆที่อย่างที่ทุกคนได้ฟังแถลงไป ทั้งใหม่ทั้งคนที่เข้ามานะครับอาจจะมีแกนหลักนำอาจจะเป็นพี่โอเนาะที่แบบคนเป็นแกนหนักแกนแกนหลักในการนำครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาเจอไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆนะครับพี่ๆสื่อมวลชนในวันนี้แล้วก็รู้สึกว่า เออมันเป็นเรื่องที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเหมือนกันว่าตัวเองจะได้มายืนอยู่จุดนี้เหมือนกันเพราะจริงๆแล้วว่าสำหรับผมเองนะครับในเรื่องของการเมืองมันอาจจะดูเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆแต่ในความคิดของผมเองตั้งแต่น่าจะประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาผมคิดว่าเรื่องการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนควรให้ความสำคัญจริงๆมันคือเรื่องของทุกคนแต่ที่ผ่านมาแต่ละคนไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะเข้ามายุ่งเนี่ยเพราะว่าหลายๆอย่างที่เราเห็นในรัฐบาลหลายๆอย่างที่ผ่านมาแต่วันนี้โฟคิดว่าหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วครับมันต้องเริ่มจากการที่เรากล้าเข้ามาทำการเมืองนี่แหละโฟกเลยมายืนวันนี้ในฐานะพรรครักชาติ
เออในส่วนของผมครับคือผมรู้สึกว่า สิ่งที่ทำให้ผมสนใจเข้ามาทำตรงนี้ครับเพราะว่า เราเป็นแบบนี้มานานแล้วอะครับ ปัจจุบันผมก็สามสิบกว่าแล้วอะเห็นแบบนี้มาเป็น กี่ยุคกี่สมัยไม่มีไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเข้ามาเปลี่ยนอาจจะไม่ใช่ระบอบครับแต่จริงๆเราต้องเป็นระบบ สิ่งที่เราต้องแก้ไขจริงๆครับมันมันเป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุแต่เราต้องป้องกันปัญหาที่ต้นเหตุมากกว่าครับผมรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญคือเรากำลังจะมาสร้างระบบครับที่มันโปร่งใสเพราะว่างบประมาณแต่ละงบประมาณที่ถูกถ่ายเทออกไปตามกระทรวงต่างๆเราไม่รู้เลยครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยภาษีประชาชนที่จ่ายเข้ามาใช้เป็นตัวเลขจริงๆเท่าไหร่ สิ่งที่ประชาชนควรได้รับคือควรได้รู้ครับว่าเงินของพวกเขาถูกจ่ายไปที่ไหนบ้างครับ ประมาณนี้ครับเอ่อต้องบอกว่าต่อให้การทำงานเราต่างกันครับแต่สิ่งที่เราต้องมีในเมื่อเราเป็นนักการเมืองครับคืออุดมการณ์คือจริยธรรมของนักการเมืองครับเรา ผมไม่ได้บอกว่า เราคอร์รัปชันหรือว่าอะไรแต่สิ่งที่นักการเมืองต้องมีความจริยธรรมครับเราไม่ควร ขาดในเรื่องเรื่องนี้ ถ้าเราขาดเรื่องนี้ไป ระบบไม่มีทางแก้ไขได้ครับ ไม่มีทางแก้ไขได้เลยครับ
ครับก็ถามว่าการทำงานระหว่างคนรุ่นเก่า กับคนรุ่นใหม่ยากไหม สำหรับตัวผมเองอ่ะอาจจะด้วยความที่โชคดีคือส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างคุยกับผู้ใหญ่ มากกว่าเด็กอยู่แล้ว การสื่อสารหรือการทำงานอะไรต่างๆสำหรับผมเองก็เลยปรับตัวไม่ค่อยมากไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่ แต่หลายๆสิ่งที่ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานการเรียนคือส่วนใหญ่โฟกอาจจะเป็นตัวกลางนะครับในการสื่อสารระหว่างคุณครูผู้ใหญ่แล้วก็อาจจะเป็นคนมา พูดแทนเพื่อนๆเอ้ยพูดแทนอาจารย์เพื่อพูดกับเพื่อนๆต่อก็เลยคิดว่าสิ่งนี้ไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ สามารถทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดีครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดอะไร
อยากจะเสริมเพิ่มนิดนึงครับการที่ผมพูดว่าทำงานตามระบบเมื่อกี้ครับคือการที่เรามีกฎเกณฑ์บางสิ่งบางอย่างเป็นโครงของมันนะครับแล้วไม่ว่าจะเป็นเจนยุคไหนก็แล้วแต่เราทำตามระบบครับจะไม่มีปัญหาระหว่างนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ
สำหรับผมคิดว่าจุดเชื่อมโยง โฟล์คอาจจะเป็นคนแรกก็ได้นะในวงการที่แบบเคยเล่นเอ่อ บี แอล แล้วก็มาทำงานทางด้านการเมืองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะอยากจะชวนทุกคนมองก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรหรืออายุเท่าไหร่หรือไม่ว่าจะหน้าที่การงานเป็นแบบไหนก็ตามผมคิดว่าเรื่องการเมืองอยู่เนี้ยมันควรเป็นเรื่องที่ ทุกคนพูดถึงได้ทุกคนสามารถเข้ามาทำได้ เพราะว่าแต่โฟกเข้าใจนะเพราะว่าการเมืองแบบเก่ามันสร้างภาพไว้ให้เรากลัวมันสร้างภาพไว้ให้เรารู้สึก หมดหวังอ่ะอืมโฟกก็เลยคิดว่าวันนี้โฟกอาจจะเป็นคนที่จุดชนวน คนที่คิดกับผม คนที่คิดแบบคล้ายๆกับผม อาจจะเป็นคนที่นำทางให้คนอื่นมาทำต่อซึ่งโฟกคิดว่ามันเป็นสัญญาณที่ที่ดี ครับ
เราเองสิ่งที่แบบอยาก
เอ่อ ต้องบอกว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่เกิดขึ้นมาณ สถานการณ์ปัจจุบันครับต้องมีจุดเปลี่ยนครับ ถ้าไม่มีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นก็ไม่จะไม่มีวันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วผมรู้สึกว่าพวกเราทั้งหมดเนี่ยครับพรรครักชาติคือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของเส้นทางใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับผม
แน่นอนว่าเรามาเพื่อครองใจคนรุ่นใหม่ด้วย
เอ่อจริงๆต้องบอก ครับผมจริงๆต้องบอกว่าไม่ไม่ใช่เฉพาะคนรุ่นใหม่ครับ
อ่า
เราทุกเจนทุกวัยเลยครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำคือเราไม่ได้แบ่งแยกว่าเราจะทำเพื่อคนรุ่นใหม่อย่างเดียวเราทำเพราะประชาชนทั้งหมดเลยเพราะสิ่งที่เราต้องการคือเราอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันโปร่งใสเพราะไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยยี่สิบกว่าก็เริ่มเสียภาษีแล้วเงินทุกบาทที่เขาจ่ายภาษีมา แน่ๆครับต้องโปร่งใสทุกวันนี้ ยังคลุมเครือครับต้องบอกว่า อย่าสนใจจากประสบการณ์ของเราที่พวกเราไม่มีแต่ให้สนใจสิ่งที่พวกเรากำลังจะทำครับผม ครับ
อืมเพราะผมเชื่อว่าการที่เราจะนำพาความฝันของคนรุ่นเก่าไปได้เนี่ยมันไม่จำเป็นที่เราต้อง ขวาจัดซ้ายจัดหรือเราต้องทิ้งคนรุ่นเก่า หลายๆสิ่งอ่ะผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่ทำถนัด คนรุ่นใหม่ถนัดมากกว่าไม่ว่าจะเช่นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องนวัตกรรมอะไรต่างๆที่คนรุ่นใหม่ถนัดกว่าผมคิดว่าผมคิดว่าสิ่งนี้มันสามารถดึงสิ่งที่คนรุ่นเก่าทำอ่ะไปพร้อมๆกันได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวคิด หรืออะไรบางสิ่งที่คนรุ่นใหม่เห็นว่าเฮ้ยมันไปได้แต่เพียงแค่ว่าคนรุ่นเก่าเขาไม่มีแรงที่จะทำ เราก็เลยพร้อมที่อยากจะมาทำต่อจากเขาแต่เราไม่ได้ทิ้งเขาครับเราพาเขาไปด้วยแต่เราขอนำ
สิ่งสำคัญคือขออนุญาตนะครับสิ่งสำคัญคือเอ่อเราไม่ได้บอกว่าคนรุ่นเก่าหรือคนรุ่นใหม่ดีกว่า แต่ละเจนมองปัญหาได้แตกต่างกันครับนั่นหมายความว่าการที่เรามองเห็นปัญหาที่แตกต่างจากคนอื่นหรือกลุ่มรุ่นที่เป็นผู้ใหญ่มองมองเห็นปัญหาที่แตกต่างจากเราไม่ได้หมายความว่าเราทำงานร่วมกันไม่ได้หรือเราไม่สามารถพัฒนาโครงสร้างของประเทศไทยให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ในสิ่งนี้คือเราสามารถเอาปัญหานั้นมาแชร์เรื่องกัน และพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นไปพร้อมๆกันได้ครับ
ครับก็อยากจะขอฝากพรรครักชาตินะครับไว้ใน สมการทางการเมืองไว้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นพรรคใหม่จริงๆถึงแม้จะมีพี่โอชัยวุฒิเป็นแกนนำในการจัดตั้งพรรคก็ตามแต่ผมเชื่อว่าเขาให้ความสำคัญกับเด็กยุคใหม่เจนใหม่มากๆที่เราจะสามารถเสนอนโยบายหรือสิ่งต่างๆที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงในพรรคได้แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับใครที่มีความสนใจที่อยากจะมาเป็นสสนะครับหรือมาเป็นสมาชิกพรรคกับเราก็สามารถสมัครมาได้นะครับก็อยากให้ทุกคนมารักชาติด้วยกันเพราะรักชาติไม่ใช่แค่คำพูดครับแต่มันคือพรรคการเมืองที่เพิ่งเกิดขึ้นในวันนี้ครับ
ก็ในส่วนของผมครับคือพรรคของเราครับเป็นพรรคที่มีอุดมการณ์ไม่ได้ตั้งมาเพื่อเฉพาะกิจนะครับแต่เราเป็นสถาบันการเมืองที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะทำสิ่งต่อแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆถ้าวันนี้ครับเราไม่ได้ที่นั่งของสสเลย พวกเราก็ยังทำงานตรงนี้ต่อไปครับและสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ ดี เอ็น เอ พวกเราตรงกันทั้งหมดและทำงานด้วยกันได้คือพวกเราจะไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงพวกเราจะไม่โกงและจะไม่เทาครับนี่คือสิ่งที่พวกเราตอบได้เต็มปากอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่คือจุดแข็งของพวกเราครับหากท่านใดมีอุดมการณ์ที่ตรงกับพวกเราพวกเรายินดีมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูป
ได้ครับ หัวใจไหม หัวใจด้วย
โอเคกล้องนี้ต่อครับกล้องนี้ต่อนะ หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
นะ